โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูกันนะครับว่างาน DTF นะครับ Direct to Film นะครับ อ่า มันจะทำง่ายหรือว่ายากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับ โอเค อุปกรณ์ตัวแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เครื่องรีดร้อนนะครับ เราจะใช้เป็นแบบ อัตโนมัติแบบนี้หรือว่าเป็นแบบคันโยกก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เรามีนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ ใช้เตารีดก็ได้นะครับโอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็นงาน DTF นะครับที่รีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรีดกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะวางผ้านะครับให้ตรงนะครับ แล้วก็วางแผ่น DTF ของเราลงไปนะครับ แล้วก็รีด กดทับด้วยแผ่นด้วยเครื่องรีดร้อนนะครับ ด้วย ความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เวลาประมาณ สิบห้า วินาทีก็ได้แล้วครับผม หลังจากนั้นเราก็ดึงออกมาแล้วครับ แล้วก็ไปวางไว้นะครับ รอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยลอกนะครับ แผ่นพลาสติกแบบนี้ออกนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เรารีด เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้จนเย็นนะครับ เย็นสนิทนะครับ เราก็ทำการลอกแผ่นฟิล์มตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ลอกแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ มันจะ ไม่หลุดแน่นอนครับ ลอกได้เลยนะฮะ ถ้าแผ่นงานดีนี้ยังไงก็ไม่หลุดนะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะเงาๆแบบนี้เห็นความเงาไหมครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเงานะครับ เราไม่อยากได้ความเงานะครับ เราก็เอาไปรีดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะครับ อ่า โดยที่มีแผ่นเทฟลอนตัวนี้นะครับ กั้นไว้อยู่นะฮะ อ่า รีดแค่ห้าวินาทีก็พอนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะ ความเงามันก็จะหายไปนะฮะ มันก็จะดูแบบ อ่า ผิวด้านๆนิดนึงนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนผมชอบแบบนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่างานนะครับด่วนๆวันนี้นะครับ ลูกค้าโทรมาสั่งแบบรีบๆนะครับ ผมก็เลยจัดงาน DTF ให้นะครับ ซึ่งก็สะดวกมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะทำแบบทำไฟล์ยังไงก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้บล็อกสกรีนนะครับ ก็ทำแบบมาแล้วก็ปริ้น อ่าทำเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็ปริ้น ออกมา แล้วก็มารีดลงเสื้อแบบนี้ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ